เรากำลังอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย อยู่ที่สถานที่ที่เรียกว่านาเฮียชัยนะคะ
ที่นี่ก็ยังเป็นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แง่คิดอะไรบ้างคะที่จะทำให้ชาวนาสามารถจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ต้องมีความสนใจในการศึกษาเรื่องชนิดของพันธุ์
อืม
ชาวนาจะต้องรู้ว่าปลูกข้าวช่วงไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งตลอด 20 กว่าปีนี้ชัดเจนเลยว่า ภัยจากธรรมชาติเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกษตรกรไม่ได้ผลผลิต
อืม
นะครับ เท่าที่ผมได้คลุกคลีเกษตรกรแล้วก็
ค่ะ
เห็นมุมที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทางนาเฮียชัยเองเนี่ยจะทำยังไงจะช่วยชาวนาได้อย่างไรเพิ่มเติมค่ะ
ครับครับครับผมเองนะครับผมก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องข้าวอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ที่ไปให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องการทำนา ซึ่งผมคิดว่ามันจำเป็นมากนะครับแล้วเราจะได้เอาประสบการณ์ไปให้เขาดูว่าเนี่ยสถิติ1ปีในการเก็บเกี่ยวเกือบทุกวันแล้วมีข้าวทุกเดือนเนี่ยช่วงไหนเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีโอกาสได้ไปแนะนำเกษตรกรนะครับแล้วส่วนที่2ที่จำเป็นมากก็คือ
อืม ค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานต่างๆ ก็พาเกษตรกรมาศึกษาดูงานที่นี่
อาค่ะ
ซึ่งผมจะทำงานง่ายขึ้นละเพราะผมไม่ต้องเดินทางไปเพราะว่าจะทำงานของผมไปด้วยซึ่ง
อา ค่ะ ค่ะ
งานของผมเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมทั้งกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานของผม190 ชีวิตเนี่ยแค่การจัดการกับทีมงานให้ทำงานให้มีประสิทธิภาพก็ไม่ง่ายละ
อืม ดังนั้นชาวนาทั้งประเทศเนี่ยมาที่นี่
ดังนั้น มาที่นี่อยากให้มาที่นี่
ค่ะ
พอมาเห็นความสำเร็จในธุรกิจเมล็ดพันธุ์ซึ่งโอ้โหทำไมกล้าแผ่นมาถึงได้สวยขนาดนี้เอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่มีคนปักดำทำไมผมคงไม่เพาะกล้าเยอะขนาดนี้
ค่ะ
อืม
และเพาะกล้าไปปักดำมันดียังไง
ค่ะ
อา
ผมก็ได้บอกต่อว่าอ๋อมันดีอย่างนี้นะให้ผลผลิตที่สูงขึ้น
อา
อา
ป้องกันและกำจัดข้าวดีดได้นะครับข้าวมีความแข็งแรงเพราะมีระยะที่แน่นอน
ค่ะ อา
หลังจากนั้นรู้ผลรู้ข้อดีแล้วก็จะต้องมารู้ว่าและจะต้องปฏิบัติอย่างไรคงไม่ใช่แค่ว่าสั่งรถไปปักดำแล้วกล้าไปดำเสร็จแล้วรอผลผลิตเลย
อืม ค่ะ
คงไม่ง่ายขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับ ก็จะต้อง บอกว่าขั้นตอนในการปักดำคุณต้องทำเทือกอย่างไร ต้องมีความสม่ำเสมอแค่ไหน
ค่ะ
ปักดำแล้วกี่วันคุมวัชพืช ขังน้ำตอนกี่วันแล้วจะปล่อยน้ำแห้งทำเปียกสลับแห้งตอน้ช่วงกี่วัน
โอ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น ข้อมูลที่เกษตรกรต้องรู้หลังจากปักดำ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่ง
ค่ะ
สถานเนี่ยมีพร้อม
ซึ่งแต่ก่อน
เพราะว่าประสบการณ์ในการปักดำผมก็ประมาณ15
ค่ะ
ปีแล้วนะครับ
นะซึ่งแต่ก่อนก็ไม่มีตรงนี้นะคะ
อืม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ที่ว่าจะเรียนรู้ ชาวนาก็ทำนาไปตาม
รถปักดำเข้าสู่ประเทศไทยประมาณสัก 15-16 ปีนี้เอง
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนอกจากโดรนตอนนี้แนะนำอะไรได้บ้างคะว่าทางนาเฮียใช้ตรงนี้มีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรอีกคะ
ครับครับที่ผมเห็นชัดเจนก็คือเครื่องจักรปักดำเนี่ยนะครับ
เครื่องจักรปักดำ
เครื่องจักรปักดำว่าเครื่องจักรปักดำเนี่ยสามารถทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และสามารถลดต้นทุนที่มันเกินความจำเป็นเช่น
อืม
เมล็ดพันธุ์ข้าวใช้ทำไมตั้ง 25-30 กิโลกรัมตอนนี้เกษตรกรส่วนใหญ่กับหว่านเมล็ดพันธุ์ที่
อืม
25 กิโลกรัมแล้วบางรายอาจจะถึง 40 กิโลกรัม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมใช้วิธีปักดำผมใช้แค่ 12.5 กิโลกรัม
อ
เหลือครึ่งหืนึ่งไม่ถึง
ม
ค่ะ
ครึ่งดีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทำให้ระยะที่เหมาะสม ที่ข้าวจะให้ผลผลิตที่สูงสุดได้
ค่ะ
นะครับ
แล้วทราบว่าที่นาเฮียใช้เนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของพันธุ์ข้าวงานวิจัยแล้วยังทราบว่ามีเรือนต่างๆมีศูนย์เรียนรู้ที่เรียกว่าเรือน ต่างๆนี่มีกี่เรือนนะคะ
ครับ ครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยเราทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราอยากจะให้คนไทยมาเห็นว่าวิถีชีวิตของชาวนาไทยมันเต็มไปด้วยความงดงาม
อืม
บรรพบุรุษเรามีภูมิปัญญาไม่แพ้ชาติใดในโลก
ค่ะ
ค่ะ
นะผมเล็งเห็นคุณค่าของของแต่ละชิ้นมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในนั้นมากมายผมก็เลยอาสานะครับที่จะรวบรวมให้ได้มากที่สุดพอรวบรวมแล้วขั้นตอนรวบรวมว่ายากแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ยากเท่าตอนจัดแสดง
อื
เพราะ
อืม
ม
ว่าจะทำยังไงให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ย้อนกาลเวลากลับไปสัก 50-60 ปี 70 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งไม่ง่ายเลยเพราะว่า
ค่ะ
ช่าง ที่เรามาก่อสร้างเนี่ยก็ต้องเป็นช่างที่เข้าใจการทำงานแบบโบราณ
ค่ะ
ช่างแบบโบราณนะครับรูปแบบการจัดเรียงเราก็ต้องเข้าใจซึ่งมันเป็นงานยากมากแต่ผมก็สามารถที่จะทำได้
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าได้ย้อนกาลเวลากลับไป
ค่ะ
นั่นคือเรือนที่หนึ่งนะคะเรือนที่สอง
เรือนที่หนึ่งเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตครับ
เรือนวิถีชีวิตชาวนาในอดีต
เรือนที่สองเรือนแม่โพสพก็จะร้อยเรียงเลยว่า วัฒนธรรมด้านข้าวของไทยเรามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนีไม่พ้นการบูชาแม่โพสพเพราะคนไทยเราเนี่ยสำหรับผมมันไม่ใช่ความเชื่อที่งมงายนะครับมัน
อ๋อ
ค่ะ
เป็นความเชื่อที่แสดงเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยมีความกตัญญูรู้คุณ เพราะว่าข้าวเป็นพืชที่มีประโยชน์ทุกส่วนเลยแล้วก็มีคุณค่าต่อการพัฒนาของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับฉะนั้นข้าวมีพระคุณเราจึงยกย่องเปรียบประดุจดังแม่
อืม
ค่ะ
โพส
นะครับเราจึงให้ชื่อว่าแม่โพสพ
ค่ ค่ะ
เรือนที่3เรือนศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติ
ศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติค่ะ
นะครับเรือนหลังนี้คือเรือนองค์ประธานของทั้งหมดทุกเรือนเลย
ค่ะ
วันที่ผมเริ่มคิดจะสร้างเรือนหลังนี้เพราะผมคิดว่าวันหนึ่งวันใดต้องมาถึงแน่นอน
อืม
วันที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเรากลับสู่สวงสวรรค์ นะครับแต่ว่าผมก็อยากจะอิ่มเอมกับความสุขที่พ่อเคยมีให้
ค่ะ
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 อย่างน้อยที่สุดก็เข้าไปกราบพระบรมรูปหรือดูพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์เนี่ย
ค่ะ
เราก็มีกำลังใจที่ไปต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอีกนะครับ
ค่ะ เรือนที่สี่ค่ะ
เรือนที่4เรือนหนังสือข้าวและหนังสือพระราชกรณียกิจ ใครอยากรู้ว่าการทรงงานของพระองค์หนักหน่วงแค่ไหน
ค่ะ
พระองค์อยากสอนอะไรเราบ้างอยากบอกอะไรเราบ้างตลอดการทรงงาน70ปีว่าทำไมพระองค์ถึงประสบความสำเร็จแค่คำประโยคเดียวนะครับว่าพระมหาชนกเนี่ย ลงไปในทะเลมหาสมุทรเนี่ย จะว่ายน้ำกี่วันก็ไม่สนใจละขอให้ว่ายทุกวันเพื่อเข้าไปหาฝั่งแม้จะไม่เห็นฝั่ง
อือฮึ
อืม
ไม่ได้ต่างกับชีวิตปัจจุบันเราหรอกครับ
ค่ะ
อ๋อ
เราเนี่ยบางทีเราก็ไม่เห็นฝั่งเหมือนกันแต่ขอให้เราไม่หมดกำลังใจที่จะสู้กับ
ค่ะ ค่ะ
อา
ปัญหา
ค่ะ
เราต้องสู้กับปัญหาทุกปัญหาแล้วมั่นใจเถอะเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเข้าสู่ฝั่ง
ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนั้นก็คือความสำเร็จของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ ต่อไปเรือนที่
เรือนที่เท่าไรคะ 5
เรือนร้านโชห่วย
อา
นะครับเรามีวิถีชีวิตของคนไทยในรูปแบบของชนบทแล้ว
ร้านโชห่วย ค่ะ
เราก็อยากจะเห็นวิถีชีวิตแบบชุมชน
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
อืม
ถ้าพาพ่อแม่มาเที่ยวร้านโชห่วยนี้นะครับ
อืม
พ่อแม่ก็จะเล่าให้ฟังเองว่าอ๋อของชิ้นนี้มันคืออะไร
อา
ค่ะ
นะครับเขาไว้ทำอะไร
ค่ะ
อืม
มันอยู่ในยุคไหนเพราะเป็นยุคของพ่อแม่เราเพราะว่า
อา ค่ะ
ผมเองเนี่ยผมจุดเริ่มต้นของการสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไปเห็นกระดานชนวนที่ร้านของเก่าแล้วผมจำได้ว่าพ่อเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ว่ากระดานชนวนเนี่ยตอนพ่อเรียนใช้กระดานชนวนเขียนขอซื้อเข้ามาชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ผมเอามาให้คุณพ่อดูในมื้อข้าวเย็นแต่กระดานชนวนแค่ชิ้นนิดเดียวเนี่ย
อืม
มันกลับทำให้ครอบครัวผมมีความสุขในมื้อเย็นมื้อข้าวนั้น
อื
เหรอคะเออ
มากๆเลยเพราะพ่อตื่นตาตื่นใจกับของที่ไม่เคยเห็นมา
ม
40-50 ปีตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่กระดานชนวนแล้วนะ
เออ
มันคือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในวัสดุชิ้นนี้
อา
ค่ะ
มันมีเรื่องราว
เออ
และแต่ในละครอบครัวก็มีเรื่องราว
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดผมรวบรวมได้ทั้งหมดแล้วให้พ่อแม่พาลูกๆลูกๆพาพ่อแม่มาเที่ยวชมพ่อแม่จะได้นำเรื่องราวนั้นเนี่ยมาเล่าสู่ให้ลูกๆฟัง
ค่ะ
ก็จะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นไป
เหลืออีกเรือนหนึ่งคือเรือนสุดท้ายแล้ว
ครับ กับเรื่องสุดท้ายขาดไม่ได้ถ้าเป็นชาวนานะครับ
อาค่ะ
เราต้องมียุ้งข้าว
อืม
อ
อา
ครับซึ่งปลูกในรูปแบบของทรงไทยเลยนะครับ
า อื
ค่ะ
ยุ้งข้าวที่ได้มาเนี่ยเป็นยุ้งข้าวขนาดใหญ่จากเศรษฐีที่ได้จากการทำนา
ม
โอ
ค่ะ
เก็บ้ได้50เกวียนในสมัยก่อนไม่ถือว่าไม่
โอ
50 เกวีย้นโอ
ธรรมดา ครับ
้
50เกวียนเยอะมากนะครับแล้วก็อยู่ติดกับลานนวดข้าวเราก็จะเก็บรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อุปกรณ์ในการเก็บข้าวในการนวดข้าวในการตวงข้าวในสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าชาวนาในสมัยก่อนเนี่ย นวดข้าวเสร็จแล้วไม่มีใครขายนะครับ จะต้องเก็บข้าวยุงไว้
ค่ะ
อา
ค่ะ
ต้องรอจนกว่าจะมั่นใจว่ามีข้าวในฤดูต่อมานะครับถึงจะขายของเก่าไปครับเขา
ใช่ ค่ะ อืม
ค่ะ
เรียกว่าจะต้องให้พี่ได้เห็นหน้าน้องก่อน ก็คือว่าพี่ก็คือ
<laughs>
น้องพี่เนี่ยได้เห็นหน้าน้องคือพี่ที่อยู่ในยุ้งเนี่ยนะ
ค่ะ
เห็นหน้าน้องอยู่ในนา
อ๋
เออ
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าเกิดว่าข้าวในนาไม่ได้ก็จะไม่ขายพี่ไป
อ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเกิดขายไปแล้วแล้วเกิดข้าวในนาที่เราเห็นว่าออกรวงแล้ว
อ๋อ
เกิดน้ำท่วมไป
อ
ค่ะ
ครอบครั
า
ค่ะ
วไม่มีข้าวกินเดือดร้อนแน่
เออใช่
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องรอให้พี่เห็นหน้าน้องก่อน
ใช่ ค่ะ
อ๋อเห็นหน้าน้องอย่าง
นะครับ
ค่ะเห็นหน้า
งั้นเรา
ครับ
น้อง
ก็ต้องไป
ไปชมกัน
ดูกันนะคะ
นะครับ ได้ครับ
หน้าน้องเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ องค์ความรู้และความสำเร็จของนาเฮียชัยไม่ได้มาง่ายๆเลยนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นมาจากความจงรักภักดี และสำนึกในคุณงามความดีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนชาวไทย ในตอนหน้าเฮียทัศน์จะพาสองยายไปชมทุกแง่ทุกมุมของนาเฮียชัยเลยนะครับ จะน่าสนใจขนาดไหน ห้ามพลาดเลยนะครับ